แต่ว่าก็มีความเคลื่อนไหวออกมาจากกกต.บ่อยครั้งนะฮะระยะหลังเนี่ยจะไม่ค่อยได้นั่งแถลง
ครับ
ครับ
จะเป็นเอกสารชี้แจงตอบโต้
อืม ครับ
ข้อมูลที่กกต.มองว่าไม่ถูก หรือว่าเป็นเท็จ
อืม ครับ
จะออกมาเป็นเอกสารแต่ถ้านั่งตั้งโต๊ะแถลงจริงๆจะต้องมีประเด็น
อืม
เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตอนแรกก็ตกใจจะมีการแถลงของกกต.สุดท้ายนะคะก็มีการเลือกตั้งใหม่
ครับ
อืม ครับ
ใน 6 หน่วยเลือกตั้ง 5 จังหวัดด้วยกันนะคะคุณผู้ชมไปสรุปย่อๆอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับการที่จะเตรียมตัวนะคะคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้ใน
อืม
6 หน่วยเลือกตั้งจะต้องไปใช้สิทธิ์นะคะมีหน่วยเลือกตั้งไหนบ้างนะคะซึ่งการจัดการเลือกตั้งใหม่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสแบบแบ่งเขตนะคะ6หน่วยเลือกตั้งใน 5 จังหวัดที่จะต้องไปใช้สิทธิ์ในวันพรุ่งนี้หลังเกิดปรากฏการณ์บัตรเขย่งนะ
อืมอืม
บัตรเขย่งในพื้นที่เหล่านี้นะคะโดยมติของกกต.เมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็พบว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเมื่อ 24 มีนาคมไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ออกเสียงและไม่อาจหาสาเหตุที่ชัดเจนได้หรือเรียกว่าบัตรเขย่งนะคะไปดูกันบ้างมี 6 หน่วยเลือกตั้งไหนบ้างนะคะลำปางค่ะจังหวัดแรกนะคะลำปางในเขตเลือกตั้งที่
ครับ
4 หน่วยเลือกตั้งที่ 6 หมู่ที่ 5 ตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคา
อืม
มีผู้สมัครสส 29 คนด้วยกันมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งคือ
ครับ
824 คน ปัญหาเมื่อวันที่ 24 มีนาคมคือมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ 580 คนแต่มีบัตรที่ใช้ไปคือ 578 ใบ
อันนี้คือเขย่งไปสองใบ
ครับ
เขย่งไปไหนไม่รู้นะคะ
ครับอืม
และก็ลำปางอีกเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นเขตเลือกตั้งที่
ครับ
4 หน่วยเลือกตั้งที่ 3 หมู่ที่ 2 ตำบลศาลาอำเภอเกาะคา
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเขตเดียวกันนะเขตเลือกตั้งที่สี่แต่คนละหน่วยนะ
ครับ
ใช่หน่วยเลือกตั้งที่
ครับ อืม
3 ก็คือหน่วยเลือกตั้งที่ 6 แล้วก็หน่วยเลือกตั้งที่
ครับ
3 ในหน่วยนี้นะคะมีผู้สมัครสส 29 คนเหมือนกันนะคะแต่มีผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์ออกเสียงคือ 714 คน
ครับ
ปัญหาทำไมจะต้องเลือกตั้งใหม่เพราะบอกว่าเมื่อวันที่ 24 มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ย 542 คนแต่มีบัตรที่ใช้ไป
ครับ
539 ใบ
อันนี้
เขย่งไปอีก
สามใบอันนี้เยอะหน่อยครับ
นะคะจากลำปางค่ะไปที่ยโสธร ยโสธรเนี่ยเขตเลือกตั้งที่ 2 หน่วยเลือกตั้งที่ 6 หมู่ที่ 6 ตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัย ในหน่วยเลือกตั้งนี้นะคะมีผู้สมัครสส 30 คนด้วยกันมีผู้ออกเสียง 436 คนปัญหาก็คือมีผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย288 คนแต่มีบัตรที่ใช้ไป 287 ใบหายไป 1 นะคะ
ครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เขตเลือกตั้งที่ 1 หน่วยเลือกตั้งที่ 12 หมู่ที่ 12 ตำบลเข็กก้อยอำเภอเขาค้อ ในหน่วยนี้ผู้สมัครสส 25 คนด้วยกันมีผู้ออกเสียง 1,371 คนค่ะปัญหาเมื่อวันที่ 24 คือมีผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย 955 คนแต่มีบัตรที่ใช้ไป 554 ใบ เขย่งไป1นะคะต่อที่พิษณุโลกค่ะเขตเลือกตั้งที่2หน่วยเลือกตั้งที่6หมู่ที่6ตำบลมะตูมอำเภอพรหมพิรามหน่วยนี้ผู้สมัครสส34 คนนะคะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ย ผู้ที่มีสิทธิ์มีเสียงใช้สิทธิ์คือ366 คนแต่ปัญหาคือคนมาใช้สิทธิ์269แต่มีบัตรที่ใช้ไป268 ใบนะคะก็เขย่งไป1ใบเหมือนกันปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครค่ะ1ใน5จังหวัดที่จะต้องเลือกตั้งใหม่แต่ว่าเป็นเขตเลือกตั้งที่13หน่วยเลือกตั้งที่32แขวงหัวหมากเขตบางกะปิ ในหน่วยนี้มีผู้สมัครนะคะเขตนี้31คนมีผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียง802คนปัญหาเมื่อวันที่24คือมีคนไปใช้สิทธิ์555คนแต่มีบัตรที่ใช้ไป554ใบนะคะ
ครับ
ก็เขย่งไป1บัตรด้วยกัน
ครับใน6หน่วยเลือกตั้ง5จังหวัดที่จะมีการเลือกกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับก็เป็นปัญหาเรื่องที่มีจำนวนคน
ค่ะ กับบัตร
เกินกว่าบัตรที่เราเรียก
ครับ
ใช่
เขย่ง9ใบเนี่ยฮะก็คือ
อืม
ค่ะ
เคลียร์9ใบนี้ให้เรียบร้อย
อืม
ถ้าหากว่ามีการเลือกตั้งแล้วไม่เกิดปัญหานี้อีกก็จบกันไป
ค่ะ
ก็บัตรเขย่งก็กลายเป็นประวัติศาสตร์นะฮะ
ครับ
บัตรเขย่งคือมันเราหาบัตรไม่เจอถูกไหมพี่
คือมีคนเกินกว่าจำนวนบัตรที่ใช้จริง
คนเกิน
นะ มีคน มาตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์
ค่ะ
ผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ใช่ตัวเลขผู้มีสิทธิ์ออกเสียงนะ
อ่ะถูก
นะ
นะคือประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใน 6หน่วยเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
อืม
มีจำนวนรวมกันนะคะ
ครับ
4,513 คน
ก็จริงๆแล้วทั้ง6หน่วยเลือกตั้งเนี่ยไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็มีการคาดการณ์กันอยู่แล้วว่าคงไม่ได้มีผลต่อคะแนนในการได้ที่1ที่2ต่างกันเพราะว่า
ค่ะ
ทิ้งห่างกันเยอะ
ค่ะ
นะในแต่ละหน่วยก็มีคนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันหลักร้อยหลักพันก็คงไม่ทำให้คะแนนมันเพี้ยนแต่อาจจะมีผลกับเรื่องของคะแนนรวมปาร์ตี้ลิสต์เท่านั้น
ครับ
ค่ะ
เองนะครับ
ซึ่งกกต.ก็คาดการณ์เหมือนกันอาจารย์ศิโรตม์พี่เอกคุณผู้ชมบอกว่าอาจจะมีจำนวนลดลงนะคะเพราะว่าประชาชนอาจจะเบื่อหน่ายนะ
ครับ
อืม
ประกอบกับรู้ผลแพ้ชนะไปแล้ว
อืม
อืม
นะคะแล้วก็หากไม่มาใช้สิทธิ์จะเสียสิทธิ์นี่ย้ำอีกครั้งเหมือนกับว่าตอนนั้นอาจารย์จำได้ไหมเราต้องกระตุ้นว่าเฮ้ยคุณพรุ่งนี้คุณต้องไปใช้
ครับ
ครับ
สิทธิ์กันแบบนี้
อืม
นะเพราะว่าถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์จะเสียสิทธิ์ตามกฎหมายแบบในการเลือกตั้งทั่วไปเช่นการสมัครเป็นข้าราชการท้องถิ่นไม่ได้นะขณะเดียวกันประชาชนที่ไม่ไปเลือกตั้งครั้งก่อนถ้ามาในวันพรุ่งนี้
ได้คืนสิทธิ์
21 เมษายนเขาจะได้ล้างผิด
อืม
เขาจะได้คืนสิทธิ์ต่างๆตาม
ฮะ
ครับ
ที่กฎหมายกำหนดนะคะก็อ่ะไปแต่ว่าพูดยากนะ
อืม
คือมันอยู่ต่างจังหวัดไงไปทีนึงต้นทุนในการเดินทางมันยาก
ใช่
มันถูก
กลับ บ้านถ้าคนเกาะคามาอยู่กรุงเทพจะให้ไปเลือกตั้งอีกรอบแล้วผลไม่มีผลแล้วไง
อีกไม่ไหว เออ
นั้นจริงๆก็จัดเลือกตั้งคราวหน้าก็ให้จำนวนบัตรกับจำนวนคนที่ใช้สิทธิ์มันตรงกันแค่นั้นนะ
ใช่
แต่พี่ว่ากกต.
คือบอกแล้วทำให้บัตรเขย่งเป็นประวัติศาสตร์ซะมันไม่ควรมี นะถูกไหมฮะ
แต่กกต.ก็ไม่ได้อยากให้มันมีบัตรเขย่งหรือบัตรหายหรอกถูกไหมไม่มีอยาก
ก็ไม่ได้อยากให้มีทุกคนไม่อยากเราเป็นประชาชนเราก็บอกก็อย่าทำ เมื่อกกตไม่อยากก็คราวหน้าก็อย่าทำให้มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับมันก็ตรงกันไม่ได้มีใครอยาก
นี่ตกลงใครทำนี่เป็นยังไม่รู้เลย
ก็ไม่รู้มันก็ต้องมีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องทำให้เกิดนะเป็นเรื่อง error เป็นเรื่องผิดพลาดเพราะฉะนั้นประชาชนก็ไม่อยากกกตก็ไม่อยากเพราะฉะนั้นคราวหน้าก็อย่าให้เกิดแค่นั้นเอง
ก็เป็นเรื่อง ใช่
ไม่มีใครอยากให้เกิด
ครับ ถูกเราก็อยากเห็นการจัดการเลือกตั้งที่ สมบูรณ์แบบนะฮะกับเงินที่ใช้ไปหลายพันล้านนะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวก็ต้องตามดูนะคะว่าความเขาเรียกว่า ความตั้งใจของประชาชนแต่คาดการณ์กันแล้วดูแล้วอย่างเงี้ยเราก็เห็นอะไรแล้วเนาะคงน่าจะน้อยลงจริง
ครับธรรมดาครับ
ครับ
ๆ
ธรรมดา
ยิ่งไม่มีผลกับคะแนนมากนักก็น่าจะไม่ได้ไม่มีคนตื่นตัวเท่าไหร่ในการ
ค่ะ
ครับ
ที่ออกมาใช้สิทธิ์นะฮะ
แม้วันนี้เราจะยังไม่ได้ความชัดเจนเนาะว่าใครจะเป็นคนที่
ครับ
ครับ
ได้เป็นสส
ฮะ
อย่างประกาศผลอย่างเป็นทางการจากกกต.
ครับ ครับแต่
ก็ต้องรอวันที่ 9
ต้องบอกว่าเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่เกี่ยวกับกกต.นอกเหนือจากเรื่องที่มีการเลือกตั้งบางหน่วยวันพรุ่งนี้
ค่ะ
คือเรื่องการส่ง
ครับ
เรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ
อืมครับ
อ๋อ
เรื่องการคำนวณสูตรสสปาร์ตี้ลิสต์อันเนี้ยยืดเยื้อยาวนานมาตั้งแต่หลังเลือกตั้งใหม่ๆถูกไหม
ค่ะ
ที่ประกาศ 95% กว่าจะได้เป็น 100% แล้วจะมาคำนวณกันแบบที่
ค่ะ
เขาเรียกค้านสามัญสำนึกของคนในเรื่องของสสพึงมีเมื่อเทียบกับ จำนวนเฉลี่ย
ค่ะ
ของสสพึงมีโดยการหารจำนวนสสต่อจำนวนประชาชนที่มาใช้สิทธิ์
ค่ะ
นะฮะซึ่งเราเคยคุยไปแล้วเหมือนกัน
ครับ
ว่าตัวเลข 70,000 กว่าๆเนี่ยมันควรจะเป็นตัวที่บอกได้แล้วว่า
ตัวตั้ง
มีพรรคไหนควรจะมีสสปาร์ตี้ลิสต์หรือพรรคไหนไม่ควรมีแต่ก็ยังมีความพยายามใช้สูตรที่มีพรรคเล็กพรรคน้อยได้มาทั้งที่ได้คะแนนไม่ถึงค่าเฉลี่ย 70,000 กว่าๆ
ครับ อืม
ก็ยังเป็นกรณีที่ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญจะรับหรือเปล่าอันนี้ก็เป็น
ครับ
ด่านที่ต้องรอดูนะอาจจะรับหรืออาจจะไม่รับนะ
อืม
ก็ต้องดูรับแล้วตีความอย่างไรอีก
ใช่มีการคาดการณ์เหมือนกันอาจารย์ศิโรตม์ติดตามข่าวนี้มาตลอดเห็นบอกว่าก็มีไม่เอกฉันท์สำหรับศาลรัฐธรรมนูญด้วย
ครับ อ๋อนั่นเป็นรายงานข่าวนะครับว่าจะรับหรือไม่รับแต่ว่าผมคิดว่าก็
ใช่
ไม่มีใครเดาได้หรอกครับเพราะเรื่องนี้เองมันก็มีความซับซ้อนจริงๆนะครับมันพัวพันกับเรื่อง
ครับ
เขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะ
ถูก
ค่ะ
ครับพัวพันกับเรื่องหลักการในระบบรัฐธรรมนูญหลายๆเรื่องด้วยเพราะฉะนั้นเป็น คือผมว่าจริงๆเนี่ยถ้ากกตทำเองให้จบได้เนี่ยก็จะไม่ยุ่งขนาดนี้แต่ว่าก็ต้องเห็นใจกกตนะครับแรงกดดันทางการเมืองมันเยอะ
นั่นแหละ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับคือ ถ้าสรุปแบบนึงมันส่งผลให้บางฝั่งได้เป็นรัฐบาลก็โดนอีกฝั่งหนึ่งว่า
อืม
นะครับถ้าสรุปอีกแบบอีกฝั่งไม่ได้เป็นรัฐบาลก็โดนว่าอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสถานการณ์ที่อีหลักอีเหลื่อนะครับที่มันทำให้ทุกคนต้องมา
อืม
เผชิญสถานการณ์ที่ทุกคนก็ไม่ได้อยากเจอกัน
ค่ะ
ครับ
แต่อาจารย์ศิโรตม์บอกว่ามันอาจจะเป็นอะไรเป็นประเด็นที่อาจจะเกี่ยวข้องกับหลักทางรัฐธรรมนูญใช่ไหม
ครับ
ก็ยังมีคนบอกได้พูดเหมือนกันว่าเรื่องนี้มันเข้าข่ายที่ต้องตีความตามรัฐธรรมนูญโดยใช้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
อืม
อันนี้จะเป็นเกณฑ์ในการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะใช้วินิจฉัยว่าจะรับเรื่องหรือไม่รับเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ด้วย
อืม
อืม
เพราะว่าคือปัญหายังไม่เกิดไง
ใช่
อืม
ยังไม่มีคนที่เดือดร้อนเสียหายยังไม่มีคนร้องแต่ถามว่าสามารถทำได้ไหมก็ทำได้
ค่ะ
คือเสนอไปก่อน
ครับ
อืม
นะศาลอาจจะไม่รับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ถ้า
คือมันมีความคาบลูกคาบดอกเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้บัญญัติเรื่องนี้ไว้ไม่เหมือนฉบับ
ครับ
50 นะครับ
ฮะฮะ
ฉบับ 50 เนี่ยเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะยุ่งได้ก็เฉพาะเรื่องที่มันมีเขตอำนาจชัดเจนกว่านี้แต่ปี 60 เนี่ย
อืม
คณะกรรมการร่างไปเขียนไว้ใหม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญสามารถวินิจฉัยเรื่องซึ่งเป็นอำนาจและหน้าที่ขององค์กรอิสระได้
อืมอืม
ไอ้ตรงคำว่าอำนาจและหน้าที่เนี่ย
ค่ะ
ในปี 50 ไม่ได้เขียนไว้เพราะฉะนั้นปี
ค่ะ
ครับ
60 พอเขียนไว้เนี่ยคนที่อ่านก็รู้สึกว่าก็มีเหตุให้ยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญได้เพราะว่ามันก็เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจและหน้าที่ของกกต.นะครับ
อืม ครับ อืมอืม
ค่ะ
แต่ว่าคนซึ่งเขารู้สึกว่าไม่เกี่ยวก็บอกว่า โอเคมันเป็นเรื่องอำนาจและหน้าที่ก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องซึ่งเป็นกิจการภายในของกกต.เองเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนให้ความเห็นทางกฎหมายก็ยังน่าสงสัยอยู่ว่าทำได้ยังไงผมว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่
ครับ
มันงงนะครับมันงงเพราะมันเป็นเรื่องใหม่ซึ่งมันไม่เคย
งง ในรัฐธรรมนูญใช่ไหมอืม
มีใครเกิดขึ้นนะครับแล้วจริงๆผมว่าคือถ้ามันทำแบบปี
ค่ะ
50 ก็จบ
ก็จบครับ
นะครับก็คือเรื่องนี้ มาเข้าศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ทันที
ครับเพราะมันดูเป็นเรื่องของการล้ำเส้นไง
อืม
คืออำนาจหน้าที่ในเรื่องของการตีไม่ใช่ตีความในเรื่องของการใช้อำนาจหน้าที่ในเรื่องของการคิดสูตรคำนวณสูตรอันนี้เป็นเรื่องของการจัดการเลือกตั้งอยู่แล้ว
องค์กรอิสระ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมแต่พอมีช่องอย่างที่อาจารย์ศิโรตม์ว่ามาวิธีปลอดภัยที่สุดของกกต.คือส่งเรื่องเข้าไปใช่ไหม
อืม ก็ต้องส่งไง
อืม
แต่ถ้าเราคิดยาวไปอีกคือส่งไปแล้ว ถ้าไม่รับ นะถ้าไม่รับ เผือกร้อนอันนี้ก็กลับมาที่กกต.อยู่ดีนั่นแหละ
ใช่แล้วร
อืม
เขาก็ต้องมาใช้อำนาจนี้อยู่ดี
องนายกวิษณุนะคะ
อืม
ครับ
ก็เลยบอกว่าถ้านะการยื่นในครั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญไม่ชี้อะไรเลย
อืม
สุดท้ายกกต.ต้องชี้แจง
ครับ
ครับ
ก็มันก็เป็นอำนาจเหมือนที่พี่เอบอก
ก็ ทำได้เพียงแค่การซื้อเวลายื้อเวลาออกไป
แต่ว่าหลายคนกลัวว่าจะทันไหม
สัก
ครับ
นั่นแหละ
ทัน 9 พฤษภาคมนี้ไหมในการที่คุณมัดตัวเองรองนายกวิษณุตอนแรกก็ฟังไปเอ๊ะตกลง
ถูกถูก
แกคิดยังไงพยายามอ่านว่าเอ๊ะแกจะคิดยังไงแกบอกว่า
ครับ
ผมไม่ได้บอกนะว่าจะต้องประกาศทั้งหมดในวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่กกต.เป็นคนประกาศเอง
อืม
เพราะว่ากกต.เนี่ยไปตีความในรัฐธรรมนูญที่บอกว่าจะต้องจัดการเลือกตั้งให้ครบทุกอย่างสมบูรณ์เนี่ยใน150วัน
อืม ครับ
แล้วก็เลือกบวกลบมา45วันแล้วมาบวกประจวบกับวันที่9 พฤษภาคมแต่ที่จริงแล้วเนี่ยสำหรับความคิดเห็นผมมันไม่จำเป็นไงแกบอกว่ามันยืดออกไปได้อีกเหมือน
อืมอืม อืม
ก็นั่นก็เรื่องของคุณวิษณุ
กัน ใช่ไง
คุณวิษณุไม่มีอำนาจในเรื่องนี้เพราะฉะนั้น
อืม
ถูก
กกต.เขาทำถูกแล้วมันอำนาจของเขาแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้กกต.เขาปกป้องผลประโยชน์ประชาชน
อืม ครับ
ค่ะ
ถูก
ก็คือเขาเข้าใจว่ามันมีการเลือกตั้งแล้วในการประกาศผลการเลือกตั้งมันต้องเร็วจะไปคิดแบบคุณวิษณุ
อ่า
ไปยืดแบบให้ครบเต็มแม็ก
ว่า ยืดให้ยืดเยื้อล่าช้าไป
อืม
ศตวรรษหน้าเนี่ยมันไม่ถูกอยู่แล้วกกต.เรื่องนี้เขาทำดีแล้วนะครับแล้วก็
อืม
ค่ะ
ไม่ต้องไปตั้งธงแทนกกต.เขาว่าเขาจะทำงานช้ามันไม่ทันเขาเป็นคนกำหนดการประกาศผลเองเขารู้เขามีสติปัญญาคิดได้ว่าเขาต้องทำงานให้ทัน
ครับ ถูก อืม อืม แต่ต้องบอก
คือบางเรื่องเนี่ยคนอื่นอย่า
เดี๋ยวบอกก่อน
แต่
ไปพูดแทนกกต.
แต่เดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อนนี้เดี๋ยวจะแบบไปทับถมคุณวิษณุคือผู้สื่อข่าวไปถามแก
ไม่ ผู้สื่อข่าวไปถามจุกจิกดูวันนั้นดูที่นักข่าวถามคุณวิษณุอยู่ก็
เออ
เดินตรงบันไดอ่ะ
ถาม เขาก็จะคืออาจารย์วิษณุแกไม่ค่อยอยากจะตอบอยู่แล้วแกก็เดินหนีแล้วก็ไป
ใช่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 
ล้อมหน้าล้อมหลังจนต้องตอบนะครับแต่ผมคิดว่าก็เนี่ยแหละกกต.เขาวางหลักไว้ดีอยู่แล้วนะครับ9
อืมอืม อืม
ค่ะ
ไป
พฤษภาเนี่ยเป็นธรรมกับประชาชนดีแล้ว
ครับ ถูก เพียงแต่ว่ามันมีเหตุแค่นั้นเองไงเหตุของการที่ไปยื่นเรื่องอันนี้ที่ ของศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ว่าพอยื่นไปแล้วศาลกว่าจะรับกว่าจะสมมติถ้ารับจะวินิจฉัยเร็วไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ก็ต้องใช้เวลา
คือศาล
แต่เอาเข้าจริง
อีก
รัฐธรรมนูญ
เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้
ไม่ใช่เด็กๆศาลรัฐธรรมนูญเขาก็รู้อะไรควรไม่ควร
เขารู้เวลาถูกเขารู้เวลา
คือบางทีคนเราชอบไปมโนแล้วไปคิดว่าคนอื่นเขาจะไม่รู้เรื่องแล้วคิดแต่ละเรื่องไปแง่ลบหมดไง
เขารู้เวลา
ค่ะ
แต่เรื่องเวลานี่เราเห็นหลายเคสแล้วนะที่ศาลรัฐธรรมนูญรู้เวลาว่าเรื่องไหนควร
ครับ
ควรจะ
จะต้องออกประมาณไหน
ออกมาตอนไหน
<laughs> ไม่ให้เกิด
<laughs> ใช่
ครับ
ปัญหาเห็นมาหลายเคสแล้วไม่อยากบอกว่ากรณีไหนนะ
อืม อืม ครับ
ใช่ไหม
ก็หวังว่าอันนี้ก็คงไม่ทำให้กกต.ลำบากใจ
ครับ
ค่ะ
น่าจะทัน9พฤษภา
อืม
แต่ว่าอันนี้ถามเป็นแบบว่าเร็วๆเหมือนกันอาจารย์มองว่าจะออกมาแนวไหนไหม
ครับ
ถ้าในมุมของอาจารย์ที่เนี่ยเกาะติดเรื่องแบบอะไรแบบนี้การเมือง
ผมว่าคงจะรับแต่ว่าคนเขียนคำแถลงจะเหนื่อยเพราะว่าเรื่องนี้มันต้องอ้างนู่นอ้างนี่เยอะสงสารคนที่ต้องเขียนคำแถลง
อืม
ค่ะ
ครับแต่ผมคิดว่าคงจะรับ
อืมอืม อืมอืม
คงจะรับไว้พิจารณา
ไว้พิจารณาแต่ผลจะเป็นยังไงเนี่ยเดายากเพราะ
อืม
มันต้องชี้แจงหลายเรื่องเยอะ
อ๋อเพราะว่าขั้นแรกนี่คือรับไม่รับก่อนนะ
ใช่ใช่
ใช่
ถูกไหมแล้วก็ค่อย
ใช่
ใช่
ชี้คือรับไปแล้วต้องใช้เวลาอีกแล้วก็ไปชี้อีกทีนึงว่า
ใช้แค่ ถูก ถูกต้องถูกต้อง
จะให้กกต.ทำอย่างไรหรือที่จริงอาจจะไม่
ครับ ผมเนี่ยกลับคิดว่าอาจจะไม่รับ
อ่า
อืม
<laughs> แต่อันนี้ทั้งหมดเป็นการคาดเดาคาด
ใช่
ใช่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 คาดเดา
การณ์เรา อาจจะไม่รับ
ก็เดี๋ยวก็ต้องดูเป็นไทม์ไลน์สิ่งสำคัญด้วย
คือ ให้เหตุผลก่อนคือถ้ารับไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องต่อไปในการเลือกตั้งครั้งต่อๆไปอาจารย์สุโรจน์
และศาลคงจะต้องรับมันทุก
ซึ่ง รับ
ไม่
เรื่อง
ทุกเรื่องมันจะ
มันขึ้นอยู่รัฐธรรมนูญ
ใช่ไงประเด็นกลับไม่เคลียร์นั่นแหละ
คือรอบนี้รัฐธรรมนูญเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญ60
แต่รัฐธรรมนูญสมมติถ้ายังไม่เปลี่ยนไงยัง
ครับ
ค่ะ
60นี้อยู่ต่อไปเนี่ยต่อไปมันก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ถ้ายังใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะ
อืม
ครับ
องค์กรอิสระมีกี่องค์กรล่ะ10 20 30 องค์กรในที่สุดพอมีเรื่องที่ตัวเองยังไม่ทันได้ใช้อำนาจเลยแต่สงสัยว่าเอ๊ะทำได้หรือเปล่า
อืม
อืม
ก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญหมด
ส่งไป
ก็ศาลมันก็จะกลายเป็นเหมือนกฤษฎีกาไป
<laughs> แล้วกลายเป็น
ซึ่งไม่
superpower ขององค์กรอิสระอีกทีหนึ่งคือไปบอกว่าองค์กรอิสระควรจะทำอะไรได้บ้างซึ่ง
ครับ ครับ
ผมว่าศาลรัฐธรรมนูญเองก็ไม่อยากนะพูดอย่างนี้นะ
ค่ะ
โดยสุจริตใจเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าน่าจะไม่รับเท่านั้น
ครับ
ฮะ
ก็เดี๋ยวรอดู
อืม ครับ
น่าจะออกมาสัปดาห์หน้าเนอะ
ก็เดายากแต่ศาลมันผู้ใหญ่กันทั้งนั้นนะครับเขาก็รู้ว่า deadline timeline ประเทศเป็นยังไงใช่ไหมก็ต้องไว้ใจกันเรื่องพวกนี้
ค่ะ นะ แล้วเดี๋ยวเพราะว่า คุณสมชัยจะไม่พูดไม่ได้เลยออกมาทุกวันเหมือนกันเขาบอกว่ากกต.ควรจะมีแผนสำรองนะ
ครับ เขาคงมีอยู่แล้วแหละครับ
ใช่ไหม
ผมว่าเขาคงมีอยู่แล้วแต่ว่า มันไม่จำเป็นต้องบอกทุกอย่างก็ได้นี่ใช่ไหมคือ
หมายถึงแผนสำรองอะไรเหรอ
ทุกอย่างกังวล ไม่คือเขาบอกว่า
หมายถึงถ้าไม่ทัน9พฤษภาหรือว่าไงหรือแผนสำรอง
แผนสำรองว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับหรือไม่
อ
อืม
รับ
๋ออืมอืม
แต่ถ้ารับเนี่ยชี้ยังไงอะไรยังไงคือถ้าสมมุติเนี่ย
อืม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 
อืม
ปกติแล้วการที่จะออกรบอะไรแบบนี้มันจะต้องมีแผน A แผน B คือจะรุกหรือว่าจะถอย ถ้าถอยเนี่ยต้องถอยยำแบบอย่าถอยกรูดเขาบอกเงี้ยอย่าถอยกรูดคืออย่าถอยบทรูปแล้วก็แบบทำให้ไพร่พลแบบว่า
อืม ครับ
นี่ใครไปเล่าให้ฟังแบบนี้ผมว่าแทนที่จะไปนั่งเสียเวลาวางแผนเนี่ย ตัดสินใจสูตรคำนวณมันให้มันพูดสูตรจริงๆมันมีสูตรเดียว
ไม่ก็นี่ไงก็กกต.บอกแล้วว่า
ถ้าคิดไม่ออกก็ไปเชิญ นักเรียนโอลิมปิกคณิตศาสตร์มาช่วย
ก็มีคนช่วยมาตั้งนานแล้ว
ว่าโจทย์เลขมาแบบนี้เนี่ยคือคณิตศาสตร์มีวิธีคำนวณได้หลายวิธีแต่ที่สุดท้ายผลลัพธ์ต้องออกผลลัพธ์เดียวไง
อ่ะพี่เอ แล้วพี่เอไม่ได้อ่านที่กกต.เขาบอกเหรอคุณอิทธิพรก็อธิบายไงว่าทำไมเขาถึงจะต้องไปยื่นเนี่ยเพราะเขารู้สึกว่าไอ้มาตราต่างๆเนี่ยมันดูมันขยับนู่นขยับนี่มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันถึงทางตัน
ผมว่า ผมไม่ได้อ่าน อ
เขายือมรับว่ามันถึงทางตันเขาเลยต้องส่งไม่ใช่ว่า
ม
ไม่มันมีปัญหาจริงๆเพราะรัฐธรรมนูญของเราไปเขียนไว้ว่าสสปาร์ตี้รายบัญชีรายชื่อมันต้อง150ไง
เขาไม่อ่าน ใช่ อืม
นั่นคือเยอรมันเขาก็ไม่ได้ทำแบบต้องมีแค่มันก็คือแค่นี้แหละคือ
ดูอาจารย์ศิโรตม์เหนื่อยที่จะพูดนะคุณผู้ชม
ผมแต่
มัน
คือ
ผมเนี่ยไม่แต่ผมเนี่ยผมมองแค่ว่าก็จำนวนสสที่พึงมีเท่าไหร่ตาม
วนไงประเทศเนี้ย
ค่ะ
จำนวนคนที่มาหารเฉลี่ย
ครับ
ก็เท่านั้นผมก็คิดเท่านั้นเหมือนกัน
แต่มันคำนวณไปคำนวณมามันเดี๋ยวมันก็ขาดเดี๋ยวมันไม่พอดี150ไงมันเลยยุ่งไง
เกิน จริง สสพึงมีต้องเท่าไหร่ยังไงมันบวกลบคูณหารแล้วก็
เออ คือบวกแบบหนึ่งมันก็ต่ำกว่า150บวกอีกแบบหนึ่งมันเกิน150ไงมันยุ่งจริงไง
แต่พอทดไปทดมามันก็ได้150แล้วก็ไม่เกินจำนวนสสพึงมีอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นสูตรอาจารย์สมชัยเองสูตรดรมานะ
จริง
อืม
ใช่ไหมหรือสูตรของ พรรคการเมือง ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ในฝ่าย ที่ ไม่อยากเห็นการสืบทอดอำนาจพูดในกลุ่มนี้เขาก็คำนวณมาได้ตามรัฐธรรมนูญกำหนดเหมือนกันนะ
ครับครับ อืม ครับ
ก็ลองดูครับ
ค่ะอาจารย์อย่าเพิ่งเบื่อนะดูอาจารย์แบบเหนื่อยมากกับการที่ต้องมานั่งพูดอะไรซ้ำซากคุณผู้ชมสัปดาห์ที่ผ่านมาคืออาจารย์มาทุกวันไง <laughs> คืออาจารย์แบบดูแบบเอาเถอะเอา
เขาคุยทุกวันไงเขาคุยทุกวัน
ครับ
สักทีก็เดี๋ยวก็ดูกันแล้วกันเพราะว่าก็ไม่รู้แล้วประเทศตอนนี้เป็นแบบนี้นะ
อืม ครับ อืม
งั้นประเทศ
เห็นใจเห็นใจ
อย่าเพิ่งเบื่อนะไปข้างๆบ้านเรากันดีกว่าอินโดนีเซียเขาก็จัดการเลือกตั้งนะ
ครับ ครับ ใช่
พี่เอเห็นภาพไหมเขาแบกหีบอะขึ้นหลังช้างอะ
อืม โอ้ เออเออเออพันตา
เขาแบบน้ำท่วมอะไรเขาก็
อืมหีบดีไหมเป็นลังกระดาษหรือเปล่า <laughs> ผมล้อเล่นล้อเล่น จะเป็นก็ไม่เป็นไร
อย่าแซะสินะ
เออ
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามประธานาธิบดีของอินโดนีเซียคือโจโกวิโดโดนะคะก็ประกาศชัยชนะในการเลือกตั้ง
ครับ
ครับ
ทั่วไปนะคะคือทั่วประเทศซึ่งจัดขึ้นเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็อ้างผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการก็มีคะแนนนำเหนือคู่แข่งนะคะก็คือมีการพูดคุยแล้วก็มองทิศทางแล้วก็พูดถึงอาจจะมีแซะการเมืองการเลือกตั้งในประเทศไทยบ้าง
อืม
นะคะกับการเลือกตั้งนะคะซึ่ง การเลือกตั้งของอินโดนีเซียนะถือว่าเป็นการเลือกตั้งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเหมือนกัน
ครับ
นะคะหลังปิดหีบเลือกตั้งไม่นานผลอย่างไม่เป็นทางการ ก็ชี้ว่านายโจโกวิโดโดผู้นำคนปัจจุบันน่าจะได้เป็นประธานาธิบดีต่อสมัยที่2ขณะที่หลายฝ่ายกังวลอนาคตของอินโดนีเซียหลังพบว่าศาสนาอิสลามเข้ามามีอิทธิพลในการเมืองอย่างมากนะคะสำหรับอินโดนีเซียเนี่ยจัดการเลือกตั้งไปเมื่อวันพุธที่ 17 เมษายนนะคะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสูงนะคะ
อืม
พี่เอ
ครับ
อาจารย์คุณผู้ชม193
อืม
ล้าน
ครับ
อันนี้ผู้มีสิทธิ์นะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอืม
คน ใช่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหน่วยลงคะแนนกว่า 800,000 นะไม่ใช่ 60,000 นะ
ครับ ครับ
ครับ
800,000 คูหาทั่วประเทศนะก็เลยทำให้มีการพูดว่าเนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกครั้งหนึ่งเหมือนกันสำหรับในประเทศนี้นะคะ
อืม
อืม
แม้กกต.ของอินโดนีเซียจะใช้เวลา ถึงเดือนพฤษภาคมกว่าจะสามารถรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการได้แต่ว่าหลังปิดหีบไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
ครับ
อืม
ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการหรือว่าควิกเขาเนี่ย
ครับ
ประกาศปุ๊บ
ครับ
เรียบร้อย
อืม
นะคะ
อืม
ก็เลยมีการเปรียบเทียบกันเหมือนกันช่วงนี้จะไม่ได้แซะกกต.เรานะแต่แค่แบบคนมันคิดได้
ครับ ครับ
อืม
มันก็แหมแต่วิธีเลือกตั้งมันไม่เหมือนกันไงใช่ไหมคือในแง่หนึ่งก็คือโอเคอินโดนีเซียเขาเป็นประเทศใหญ่กว่าประชากรเยอะกว่าก็
อะนะ
น่าจะเสร็จช้ากว่าไทยเราประเทศคนเล็กคนน้อยกว่าแต่ดันเสร็จช้ากว่าเขาแต่ว่าระบบเลือกตั้งของเรามันดันซับซ้อนไงมันมีปาร์ตี้ลงปาร์ตี้ลิสต์ไงซึ่งผมว่าของไทยเนี่ยความช้าคือมันไปช้าเพราะเรื่องปาร์ตี้ลิสต์แค่นั้นแหละ
อืม ครับ เขามีปาร์ตี้ลิสต์ไหม อ่า
อาจารย์แล้วถ้าสมมุติเรามีบัตร2ใบอะ
อืม
เราจะเร็วไหม
ก็น่าจะเร็วนะครับน่าจะเร็ว
ใช่ป่ะใช่ไหมถูกไหมก็ไม่ต้องมานั่ง
ถูก
มัน
คิดคำนวณตัวเลขไง
ไม่ต้องมาคำนวณเลยว่าบัตรใบเดียวเนี่ยเขาจะให้เป็นสสเขตกี่ที่นั่งเป็นปาร์ตี้ลิสต์กี่
อืม ถูก
ใช่ไหม
ที่นั่ง
<laughs> อันนี้ก็น่าเบื่ออีกเพราะคุยมาแล้ว
ก็ เออ
<laughs> ไปทำเป็นบัตรสองใบก็สิ้นเรื่องแล้วจบ
ก็คือ
นี่พี่เอ๋
ครับ
เอาฮะฮะ
นี่แหละเห็นไหมอันนี้คือม้าใช่ไหมอันนี้ม้า
แต่ น่าจะเป็นม้านะไม่น่าจะเป็นลานะตัวใหญ่แต่กำลังจะบอกว่าอินโดนีเซียเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ประเทศที่มีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง190กว่าล้านเท่านั้นนะประเทศก็ยัง
ครับ
ค่ะ
เป็นเกาะด้วยนะ
อืม
เพียงแต่ว่าด้วยวิธีการเลือกตั้งที่อาจจะต่างกันอย่างที่ว่าแล้วก็จริงๆเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเองมันก็ส่งผลกันได้รวดเร็วอยู่แล้วในการประกาศอย่างไม่เป็นทางการเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ค่ะ
ก็สามารถทำได้เร็วนะฮะ
เรามีสไปเดอร์แมนไปทำอะไรด้วยเนี่ย
<laughs> นี่ถ้าเป็นเมืองไทยไม่รู้มีปัญหาไหมอย่างนี้
สงสัยการเลือกตั้งจะโมฆะและ
ไม่ได้อ่ะไม่ได้
ใช่ไหมถ้าเป็นเมืองไทยไม่รู้ได้หรือเปล่าแบบนี้
ไม่ใช่พลเมืองสัญชาติไทยไปอยู่ในคูหาเลือกตั้งการเลือกตั้งเป็นโมฆะ
ไม่ใช่แค่สไปเดอร์แมนตัวเดียวนี่มันหลายตัวนะอาจารย์
โอ้โห
นะเออ
ฮะ ก็กลุ่มล้มเลือกตั้งในไทยก็อย่าไปทำนะครับ <laughs> เดี๋ยวเห็นว่าเฮ้ยใช้วิธีนี้แต่งชุดสไปเดอร์แมนเข้าไปเลือกตั้งการเลือกตั้งเป็นโมฆะ
ซึ่งการเลือกตั้งอย่างนี้ดูแล้วสนุกนะมีสีสันใช่ไหม
ครับ ใช่
การเลือกตั้งของอินโดนีเซียเป็นครั้งแรกนะคะที่มีการลงคะแนนเสียงเพื่อเลือกรัฐบาลในทุกระดับของประเทศในเวลาเดียวกัน
ครับ
นะคะนั่นก็คือระดับท้องถิ่นระดับประเทศแล้วก็ระดับผู้นำประเทศ
อืมอืมอืม
อืม
โอ้
นี่ค่ะมาละอ๋อเราเพิ่งเห็นขออภัยคุณผู้ชม
ครับ
มีบัตรเลือกตั้ง5ใบ
ใช่ใช่
เพราะเลือกหลายระดับไง
ใช่
ใช่นะคะแบ่งเป็น5สี
เออดี ฮะฮะ
อืม
แยกประเภทค่ะบัตรสีเทาสำหรับเลือกประธานาธิบดีน
ครับ
อ่า
ะ บัตรสีเหลืองสำหรับเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม
อืม
บัตรสีแดงสำหรับเลือกสมาชิกสภาท้องถิ่นบัตรสีฟ้าสำหรับเลือกสภาจังหวัดและบัตรสีเขียวเลือกตัวแทนในระดับอำเภอ
ครับ
อืมอืม
นะก็อย่างที่บอกไปมีผู้มีสิทธิ์เนี่ยกว่า193ล้านคน
อืม
นะคะแต่หลายคนก็มองว่าแล้วทิศทางคือทำไมเราต้องมองอินโดนีเซียหลายคนบอกว่ากกต.ไม่ต้องไปดูถึงยุโรปก็ได้เนาะบางทีดูการเลือกตั้งข้างๆบ้านเราก็น่าจะด
ครับ ใช่ใช่
ูได้อยู่
ก็ถูก ใช่นะครับแล้วก็ต้องดูนอกจากกกตเนี่ยผู้มีอำนาจในประเทศก็ต้องดูอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียเคยปกครองใต้เผด็จการทหารเป็นเวลานานนะครับแต่ว่า
อืมอืม
พอออกจากเผด็จการทหารก็คือออกแบบโยนลงชักโครกทิ้งไปเลยนะครับแล้วไม่มีกระบวนการก็ไม่มีกระบวนการที่ทหารจะพยายามจะกลับมายึดอำนาจมาโจมตีพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งว่าเป็นพวกทำลายชาติทำลายความมั่นคง
ยังไงคะ
อืม
ผู้บัญชาการทหารบกมายืนปราศัย ในที่ทำการกองทัพปาว่าพรรคการเมืองเลวอย่างนั้นนักการเมืองชั่วอย่างเงี้ยมันไม่มี
อืมอืม
อืม
ปรากฏการณ์แบบนี้ครับ
ค่ะ
อืม
คือเมื่อประเทศกลับเข้าสู่เส้นทางประชาธิปไตยแล้วเนี่ยทหารก็ยุติบทบาททางการเมืองอย่างสิ้นเชิง
อืมอืม
และประชาชนหรือว่าสื่อเองก็มีบทบาทอย่างสูงในการปกป้องระบบประชาธิปไตย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอินโดนีเซียเนี่ยผมว่าก็มีหลายอย่างที่เราน่าดูเรื่องการจัดการเลือกตั้งก็สำคัญนะครับแต่ที่สำคัญคือชนชั้นนำเนี่ยต้องไปเรียนรู้จากอินโดนีเซีย
อืม
อืม
นะครับว่าจะอยู่ร่วมกับประชาชนยังไง
ยังไงวิโดโดนี่ก็เป็นประธานาธิบดีที่ต้องเรียกมาจากพลเรือนจริงๆเลย
ครับ
ค่ะ
คือจริงๆอินโดนีเซียก็มีช่วงเปลี่ยนผ่านนะผมก็ไม่ได้ติดตามเรื่องนี้อาจจะศิโรตม์ถ้าผิดต้องแก้นะเพราะว่าจริงๆช่วงที่ทหารเริ่มถอยกลับเข้ากรมกองเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ถอยแบบสะเด็ดน้ำถูกไหมแต่ว่าจะมีนายพลที่เข้ามาแข่งกับ
ครับ ครับ อืม ใช่ใช่ ใช่
รัฐบาลจากการเลือกตั้งอยู่
พลเรือน
แต่มันไม่ค่อยชนะไง
นะฮะ จะไม่ค่อยชนะแล้ว
ส่วนใหญ่แพ้ด้วย
ก็ค่อยถอยค่อยๆถอยตอนนี้ก็เป็นกองทัพอาชีพนะพูดอย่างนี้
ครับ อืมอืม
ค่ะ
แล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับประชาชนภาคประชาสังคมค่อยๆเติบโตมากขึ้น
ครับ
อันนี้รวมทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์ในยุคเผด็จการทหารด้วยซึ่งแต่ก่อนกองทัพอินโดนีเซียเองเนี่ยก็เรียกว่าอะไรก็เหมือนกับเผด็จการในเอเชียหลายๆประเทศในทั่วโลกที่อาจจะมีการทำร้ายประชาชน
ครับ คือกองทัพเนี่ยเหมือนเป็นกองกำลังในการไล่ล่าประชาชนนะเห็นประชาชนที่คิดว่าเป็นคอมมิวนิสต์ก็ฆ่าแล้วโยนลงแม่น้ำเลยก็มี
จำนวนมากนะ เขาก็มีการ ก็ ถูก เพราะฉะนั้นเวลาพอเกิดการเปลี่ยนผ่านเป็นประชาธิปไตยเนี่ยประวัติศาสตร์เหล่านั้นก็เริ่มถูกคลี่คลายถูกนำมาใช้ในการ
ครับ
ทบทวนเป็นบทเรียนด้วย
อืม
ค่ะ
อันนี้คือกระบวนการที่น่าศึกษาอาจารย์
ครับ
อืม
ศิโรตม์พูดคำเมื่อกี้คำสำคัญนะชนชั้นนำไทยต้องศึกษานะ
คือ
อืม
ไม่ได้บอกว่าประชาชนไทยทั้งหมดต้องศึกษาประชาชนไทยทุกคนจำนวน
อืม
ไม่น้อยศึกษาประวัติศาสตร์จากหลายๆประเทศ
ค่ะ
และเขารู้ว่าประชาธิปไตยเนี่ยมีคุณค่าอย่างไรและอยากจะรักษาไว้อย่างไรแต่ชนชั้นนำของประเทศนี้อาจจะต้องศึกษาจากหลายประเทศโดยเฉพาะอินโดนีเซียว่าการเปลี่ยนผ่านและการยอมรับให้ประชาชนปกครองตัวเอง
ครับ อืม
ในระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันมีคุณค่าและทำให้ประเทศเดินไป ทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องการเมืองที่มีความมั่นคงได้ยังไง
แล้วประเทศเจริญก้าวหน้าด้วยนะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยคนก็มองอินโดนีเซียสู้ไทยไม่ได้แต่ผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนก็มองว่าอินโดนีเซียมีอนาคตนะครับการเมืองก็มั่นคงเศรษฐกิจก็โตอย่างต่อเนื่องขณะที่ไทยเนี่ย
ใช่แล้วถูก ถูก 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 ต่อแต่ต่อแตะ
เลือกตั้งใครที่จะเป็นรัฐบาลยังไม่รู้อย่างเงี้ย
อืม
อืม
เป็นประเทศซึ่งไม่มีการเมืองที่มั่นคงอย่างสิ้นเชิง
อืมถูก
ค่ะ
เลือกตั้งแล้วไม่รู้จะรัฐบาลคืออะไรนายกคือใครก็ไม่มีใครรู้มีนายกแล้วนายกเป็นคนมีอำนาจจริงหรือมีคนอื่นมีอำนาจเหนือกว่านายกอีกก็ไม่รู้
ครับ ใช่ใช่
นะครับไอ้กรรมการยุทธศาสตร์ที่เป็นผู้บัญชาการทหารมาอย่างนั้นอย่างนี้จะใหญ่เหนือกว่านายกไหมมันคือประเทศที่ชุลมุนและ
ใช่ใช่
ไม่มีระบบไม่มีอะไรเลยในเวลานี้และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศนี้หลังจากรัฐประหารครั้งแรก12ปีที่แล้ว
ครับ อืม
เละกันจนถึงปัจจุบัน
ถึงปัจจุบันอืม
แล้วก็ไม่เคยคิดไม่เคยตั้งหลักทีว่าที่ทำเนี่ยมันผิดทาง
จะต้องไปยังไง ถูก
แล้วก็จะดันทุลังทำให้มันหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
อืม
อันนั้นแหละคือความน่าเศร้าของประเทศไทยนะครับผู้มีอำนาจทำจนประเทศนี้เละเทะ
อืม
อืม
จากประเทศซึ่งเป็นแถวแถวหน้าคนมองว่าจะมีโอกาสเท่าเกาหลีใต้เท่ามาเลเซีย
โอ้โห
ตอนนี้ต้องมาลุ้นว่าเวียดนามจะแซงเราเมื่อไหร่อย่างเงี้ย
<laughs> ลุ้นเลยนะต้องลุ้นเลยนะอืม
มันจะต้องอับอายไงคนที่มีอำนาจที่
อืม อืม
กำกับทิศทางประเทศนี้ยุ่งยากเรื่องประเทศนี้มา12ปีเนี่ยคิดได้หรือยังว่าที่คุณทำกับประเทศนี้มันคือความเสียหาย
แล้ว
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอินโดนีเซียกว่าจะถึงวันนี้เนี่ยโอ้โหเคยตกไปถึงก้นเหวเลยนะหลัง
อืม ครับ
ค่ะ
ตอนปี 40 ที่เจอวิกฤตจากประเทศไทยต้มยำกุ้งและจะมีรัฐประหารมีอะไรมา
ใช่ อืม
ค่ะ
ตกต่ำมากนะฮะเศรษฐกิจก็แย่การเมืองก็วุ่นวาย
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ค่อยเริ่มมาจับทิศทางได้
ครับ
ว่าควรจะต้องใช้เส้นทางไหนในที่สุดตอนนี้ก็พังงาดกลับขึ้นมาเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าอะไรยืนอยู่แถวแถวหน้าของโลกได้ถ้ามองใน
อืม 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 ผู้นำออกไปก็งามสง่างาม
โฟกัส Southeast Asia ถูกถูก
ไปไหนก็ยืนอยู่แถวหน้าในเวทีโลกเพราะ
ถูกฮะ
อ่
เขาคุณ
ฮะ
า
มาจากการเลือกตั้ง
ถูกถูก
และเป็นประเทศซึ่งมาจากการเลือกตั้งซึ่งประชากรเยอะ
อืม
ไปไหนคนก็เลื่อมใสนับถือไม่ใช่เป็นผู้นำที่แบบไปไหนก็ยืนอยู่หลังห้องอย่างนี้เนี่ยก็อายเขาว่า
ถูก ครับ
ไม่ใช่แค่อินโดนีเซียนะอินเดีย
อืมเออ
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลือกตั้งเหมือนกันอินเดียก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ประชาชนเนี่ยจะใช้สิทธิการเลือกตั้ง900กว่าล้านคน
นี่ก็น่าสนใจ อันนี้ต้องเลือกตั้งมาราธอนฮะ
ครับ
ใช่นะคะ
เลือกตั้งเป็นเดือน
เลือกตั้งนะคะจากจำนวนประชากรทั้งประเทศกว่า 1,300 ล้านคน
ครับ
นะคะแล้วก็จำนวนดังกล่าวเนี่ย83 ล้านคนเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกด้วย
อืมอืมอืม
นะคะหรือว่า first vote นะคะก็หลายคนก็เลยติดตามแล้วก็ดูซิว่าการเลือกตั้งในประเทศต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรเพนเชื่อว่าในต่างประเทศเขาก็มองการเลือกตั้งในไทย
ครับ แน่นอน
แล้วก็ใช้ไทยเนี่ยเป็น study เป็น case study เชื่อไหม
ที่ไม่ควรทำตามเหรอ
อันนี้ ไม่มีคำตอบ
<laughs> พูดกับ
นะ
case study มันต้องเป็นเคสที่น่าจะน่าเอาอย่างนะ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมอาจารย์ศิโรตม์พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยบอกว่าของเราเนี่ยยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่มีความเชื่อมั่นการเมืองเป็นอย่างไรช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชม
ครับ